เฮ้ย เพื่อนดูดูเบิ้งเบิ้งเจ้าเบิ้งคนสูตรโต๊ะเขาโอ้ กำลังมหาศาล น้องเพชรข่อยอืม อืม เพิ่งอาบน้ำให้เสร็จจะเพิ่งอย่าเพิ่งดันกันแล้วอ่ะเอาอย่าเฝ้าเหตุการณ์อย่าเฝ้าเหตุการณ์ไอ้ไอ้พ่อย่านไอ้พ่อย่าน เห็นไหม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  เห็นไหม น้องเพชร น้องเพชร ฟังยายก่อน เอาเอาไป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 ลง ไปลงเลยเลยไปไปลง อ่าไปลงลงลงไป โอเค อ่ะพี่พลอยถอยพี่พลอยถอยเอาโอเคไปเอ้ย ตอนนี้เริ่มเริ่มเริ่ม เริ่มแข็งก็เก้า ทั้งสองคนแต่ว่าตอนที่แบบว่า บอกกันว่าฟังนี่ สิเริ่มเป็นจ้าฝูงไหมพี่น้อง คอยละเจ้าละยังเสียสองคนนี่ระวังสองคนนี่ มึงมึงมึงอายออกมาอายออกมาแต่เบิ่งน้องเห็นไหน อืม อืม ได้ให้พี่ลงก่อนไปโอเค อายน้องลง พี่ถอยออกพี่พลอยขยับออก พี่พลอยถอย โอ้โอ้กินขนมโอ้โอ้ โอ้ย ปล่อยน้ำลงไปแล้ว
น้ำ
น้ำจ้ะน้ำ น้ำไปแล้วจ้ะ น้ำ ใครทำไป น้องเพชรเหรอ
ขอรับจดหมายครับที่เห็นโพสต์ในกลุ่ม
ว่าไง
สองหนึ่งแปด
จดหมาย อ่า
ที่เขามาส่งที่บ้านครับ
เดี๋ยวนะคะชื่อของใครคะ เดี๋ยวนะคะ อ๋อ เดี๋ยวนะคะแป๊บนึง
นี่ครับ
อ๋อท่านจะมาเอาใช่บอ
ครับ
โอเค ให้ค่ะ แน่แน่แน่ เอาหนังสือนี่ให้เพื่อนก่อน ห้างห้างเอวโปงหงนี่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับชื่อคุณรับโชตินรินทร์ทับสองหนึ่งแปดครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมโอเคครับครับใช่ครับผมครับ
โชตินรินทร์ ตรงนั้น
อ๋อครับ
ค่ะ
ผมครับ
ขอบคุณค่ะ
เลี้ยงหลานอยู่สองคนแล้ว
<laughs> จ้ะ
เลี้ยงคนเดียว
<laughs> ยังอยู่กับยายบียายบี ทำอยู่ที่ไหนบูทำความสะอาดอยู่ค่ะ ไปไหนลูกจะไปไหน ไปไหนลูกไปไหนโอ้ยจะไปไหนโอ้ยจะจับแขนยายวิ่งอีกแล้วโอ้โหวิ่งแบบเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยโอ้ยไหวไหมคอยเนี่ย โอ้ยไหวไหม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 มาเร็วเร็วเร็ว จัก ไปเลยไปเลยไป คนนี้คนนี้ นี่คนนี้ โอ้ยโอ้ยมันจูงแขนออกไปเล่นพี่น้อง โอ้ยโอ้ยมาเอาตะเวนแท้ โอ้ย โอ้ยมาจูงแขนออกกำลังกายพี่น้อง คนหนึ่งเรียนลูกคน โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวแล้วยาย